กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรเจเพชรกล้าจนเป็นอย่างยิ่งครับ ขอกราบคารวะครูและครูทุกๆท่านครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตอาสาทุกๆระดับ ตลอดจนผู้เข้าร่วมการส่งการบ้านกับผมชื่อประพันธ์ โพธิ์คำ ชื่อ เล่นว่าเท่ชื่อใจชื่อทางธรรมว่าใจถึงศิษย์กล้าจนปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสาม ปี เป็นจิตอาสา อยู่ที่ศูนย์ป่านาบุญหก ภาคพื้นต่างประเทศประเทศ สหรัฐอเมริกา เมืองดัลลัสมลรัฐเท็กซัสครับ การบ้านที่จะส่งก็คือการบ้านที่ เราเพิ่งจะ ตรวจสอบว่าเอ๊ะ เรา เราก็ มีความเจริญทางด้าน เรียนธรรมะจากท่านอาจารย์มาก็พอสมควรแต่ก็ไม่เคยมีความรู้สึกว่าเออเราเป็นอย่างนี้ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีอัตราสูงมากถ้าใครพูดมาไม่ถูกหูไม่ถูกอารมณ์หรือว่า ใครมาต่อว่าเราโดยที่ว่าเราไม่เป็นไม่ไปได้เป็นฝ่ายผิดเนี่ย จะรับรองได้ จะโดนลูกสวน แล้วก็เป็นชั้นเป็นชาวสวนอย่างชนิดไม่ล้างรอชนิดที่จะรอให้ใครมาโต้ตอบเลยอะไรทั้งสิ้น พูดยังไม่ทันจบประโยคก็สวน แต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งซึ่ง เราก็เกิดความรู้สึก ว่าเออเราก็สามารถทำได้ ก็ด้วยการที่ ผู้เพื่อนที่เช่าบ้านอยู่ด้วยกันเนี่ย เขามาต่อว่าแต่การต่อว่าครั้งแรกเนี่ยเขาต่อว่ากับเพื่อน ที่เช่าบ้านด้วยกันอีกคนอีกท่านหนึ่ง ว่าเราเนี่ยไปตัดต้นกฐินเขาทำไม เนี่ยอย่าไปตัดเพราะว่าเขาจะ เก็บ เก็บฝักทั้งๆที่ฝักมันก็ไม่มีดอกมันยังไม่เกิด แต่ที่เราตัดเนี่ย เขาก็ไม่ได้ถามเราสักคำว่าเราตัดไปทำไมอยู่ดีๆเขาก็ ไปบ่นกับ นั่นว่าเออบ่นก็บ่นเขาว่าตอนนี้เพื่อนร่วมเพื่อนร่วมบ้านเนี่ยเขาก็มาเล่าให้เราฟังว่าเออเนี่ยเขาบ่นหลายที่บ่นอย่างนี้บ่นเราก็เราก็ นิ่งเฉยซะเราก็เขาบ่นก็บ่นไปสิเราก็อธิบายเขาฟังเขาบอกว่าเออเราก็บอกกับเพื่อนร่วมเพื่อนที่ร่วมบ้านเดียวกันว่าเออไปอธิบายเขาฟังสิว่าการที่เราจะตัดตัดเนี่ยเราตัดเพื่ออะไร เขาก็บอกว่าพูดไม่ขึ้นหรอกเพราะว่าไปพูดกับเขาแล้วเนี่ยเขายังไงเขาก็ยึดอยู่การที่ว่าถ้าเขาคิดว่ามันมันมันไม่ดีมันก็คือไม่ดีเอาเราก็ไม่ว่าอะไร จนกระทั่งมาอีกวันหนึ่งเนี่ยเขาก็พูดกับเราตอนเช้าที่เขาจะออกไปทำงานเขาบอกเนี่ยเนี่ยอย่าไปตัดนะต้นกฐินเนี่ยเขาจะปล่อยไว้ให้มันมันอ่าอะไรให้ดอกให้มันออกดอกแล้วก็ฝักมันแก่ แต่ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราฟังแล้วเขาบอกเออเนี่ยมันจะเมื่อแก่แก่ก็กินไม่หมด แต่เราเห็นแล้วเนี่ยฤดูกาลของการที่มันแตกฝักเนี่ยมันเลยมาแล้ว ประการที่หนึ่งแล้วประการที่สองยอดที่มันออกมามันก็แก่แล้วเราก็ต้องการที่ว่าตัดให้มันแตกยอดใหม่เพื่อมันจะได้ออกดอก เขาก็ไม่รู้แหละเขาบอกงี้มันก็เป็นอย่างนี้ไปเอาแล้วก็ปล่อยไปเราก็ปล่อยวางเฉย จนกระทั่งเขามาพูดกับเราโดยตรงนี่แหละ เราก็ เราก็ไม่ได้สวนเขาแต่เราก็วางเฉยซะเราก็บอกว่าเอาโอเคไม่เป็นไรหรอกขอโทษด้วยนะที่ตัด เราก็ยอมรับผิดซะ ยินดีรับโทษจากการที่เขามาโทษเรา แล้วก็ขออโหสิกรรมเขาว่าเออไม่เป็นไรหรอกก็ขอโทษด้วยในการที่ เข้าใจผิดคิดว่าเออตัดแล้วเนี่ยจะให้มันแตกกิ่งมาบอกว่าไปเราก็เลยปล่อยไป ปล่อยไปเนี่ยนี่คือเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งเราสามารถที่จะสลายอัตตาตัวเราได้ในการที่เราไม่เป็นชาวสวน อีกเรื่องหนึ่งก็คือ วันนี้เองเนี่ย ก็มีเพื่อน ที่อยู่ที่เมืองเดียวกันนี่แหละเขาก็มาขอ ขอคำปรึกษาว่าเออถ้าเป็นลิขิตดวงเนี่ย เขาจะทำอะไรตอนนี้เราก็ถามว่าเออแล้วเป็นใครเป็นใครเป็นเองหรือว่าอะไรเราก็บอกว่า เขาก็บอกว่า เป็นเพื่อนร่วมงานของเขาเป็นเพื่อนเขาอีกทีหนึ่งแต่เป็นชาวเอธิโอเปีย เราก็เลยบอกเขางี้ดีกว่าอันดับแรกเลยเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรมากหรอก ให้ทำน้ำสมุนไพรเดิมเพื่อปรับสภาวะความสมดุลในร่างกายแล้วก็ ให้ทำดีท็อกซ์เสีย บ้าง ถ้าเป็นพยาบาลเรื่องเขาอาจจะทำรู้เรื่อง เราก็อันที่สามก็คือที่เราบอกเขาก็คือถ้าอยากจะหายเร็วและหายชะงัดนักเนี่ยไม่ต้องอะไรมากหรอก เขาลดเนื้องดเนื้อสัตว์ได้ไหม ถ้าเขางดเนื้อสัตว์ได้เนี่ย เขาจะได้อานิสงส์ของการที่ว่า เขาไม่ได้เบียดเบียนสัตว์อื่นแล้วก็จะทำให้ถ้าเขาเข้าใจเนี่ยเขาก็จะทำได้ ประการที่สี่เราก็บอกมาว่าเราก็บอกจากประสบการณ์ของเราเลยว่า ถ้าเราเครียด วิตกกังวลหวั่นไหวหรือกลัว หรือเราพักผ่อนน้อย แล้วก็ เรามีอารมณ์อย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเกิดท้องผูกได้พอท้องผูกได้เสร็จปั๊บเนี่ยถ้าเราถ่ายปั๊บหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็จะเป็นผลติดตามมาที่ทำให้เราอาจจะเกิดเป็นริดสีดวงได้เพราะว่ามันต้อง ไอ้ก้อนอุจจาระเนี่ยมันจะครูดกับผนัง แล้วตรงปากทวารหนัก มันก็จะทำให้ได้ว่าอันนี้ได้เราได้ประสบการณ์จากเราเองที่ เมื่อประมาณ สามสี่อาทิตย์มาเนี่ยเราก็เกิดการเครียดแล้วก็พักผ่อนน้อย มันก็เวลาเราเวลาเราถ่ายเสร็จเราเวลาเราถ่ายเสร็จเนี่ยเราก็เอามือล้วงไปล้าง ไปล้างเพื่อล้างเราก็สะกิดทันทีสะกิดเดียวมันเป็นเม็ดๆเหมือนมันเป็นสะกิดเม็ดเรารู้ตัวทันทีเลยว่า ริดสีดวงกลับมากำเริบดังนั้นพอกลับมากำเริบเราก็ เราก็ไม่ไม่นิ่งนอนใจเราก็รักษาด้วยวิธีการที่เราไปดีท็อกดีท็อกแล้วก็เราก็มาตรวจใจแล้วว่าเราเครียดแล้วอะไรไหมเรากลัวไหมไม่กลัวไม่กลัวแล้วไป เราก็รักษาไปตามอาการ มันหายไปเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ตัว จนกระทั่ง มานึกถึงตอนที่ มีเพื่อนมาถามเนี่ย เราก็เลยรู้สึกว่าเออ มันก็ดีแฮะ เราก็แค่ทำใจแล้วว่าเราแค่ทำใจเท่านั้นไม่ให้ทุกข์มันก็หายแล้ว แล้วโรคทุกโรคหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันก็เป็นไปตามนั้น ก็มาส่งการบ้านเพียงแค่นี้ครับเจริญธรรมครับ
อนุโมทนาค่ะอาเทศสาธุค่ะ
ครับผม
ที่ได้นำการบ้านดีๆมาแบ่งปันนะคะ ก็ บางทีนะเรื่องความความเข้าใจผิดของเรากับผู้อื่นมันก็เป็นวิบากที่เราจะต้องได้รับเนาะแต่ถ้าเราทำใจได้เนี่ยอย่างอาเทศเข้าใจเรื่องของวิบากกรรมแล้วก็เข้าใจได้อาเทศก็สามารถที่จะก้าวพ้นสิ่งเหล่านี้ไปได้ ค่ะเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะอาเทศอนุโมทนาด้วยนะคะ ค่ะสาธุค่ะ
ครับผม สาธุครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะอนุโมทนาค่ะพี่เทพ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะเราเราได้มาเรียนรู้แล้วเราก็ได้ปฏิบัติแล้วก็มาประเมินผลกันนะคะเอาผลปฏิบัติมาเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ
ก็ต้องก็ต้องก็ต้องเสริมล่านะว่าเมื่อก่อนนี้นะไม่แพ้กันหรอกเป็นชาวสวนสวนอย่างเดียวสวนยันตะบันลากถูกผิดไม่ว่าล่ะถ้าฉันโดนว่านี่ต้องเดินโดนสวนแต่เดี๋ยวนี้ไม่สวนแล้วครับ สงบเสงี่ยมเรียบร้อยแล้วฟังว่าเอ้ยเขาพูดยังไงเราเราเราแล้วเรากลับมาพิจารณาตัวเองว่าที่เราทำไปเนี่ยเราทำเพื่อหวังดีแต่มันกลายเป็นประสงค์ร้ายของเขาคนอื่นเขาเราก็หยุดซะหยุดซะแล้วเราก็ขอโทษขออโหสิกรรมเขาครับเจริญธรรมครับ มันสงครามสงครามอาวาทะมันก็จบลงไปได้ดีๆไม่มีอะไร ครับผม
เป็นทุกข์ที่เลี่ยงได้นะคะ หนึ่งในทุกข์สิบ
ใช่
<laughs> อนุโมทนาค่ะเทศ
ครับผม
ค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าน้องมาดพร้อมหรือยังคะ